อันนี้ เป็น ภายในมหาวิทยาลัยนะครับ ภายในมหาวิทยาลัย
มาโต้ถ่ายให้หน่อย
นะครับเป็น
หน้าตึก นะครับ ปกติจะยืนนะครับ ถ่ายบางเจมี่บางหลังเจมี่ด้วยนะ
เป็นมหาวิทยาลัย Florida State
โต๊ะถ่ายให้หน่อยตรงกลาง
University นะครับ
ถ่ายไปเลยครับคุณโล
Florida State University
เลยครับ
Westcott Building Lobby Diamond Auditorium นะครับ
นั่งนานเลย ถ่ายได้เหรอ
อันนี้น้ำพุหน้าอาคารนะครับหน้าอาคารThe Florida State University นะครับชื่อของมหาวิทยาลัยนะครับ เราไปที่ไหนเราก็จะเห็นต้นไม้มีหนวดเต็มไปหมดเป็นสัญลักษณ์ของ ผมว่าเป็นต้นไม้สัญลักษณ์ของ เมืองฟลอริดาเลยล่ะ
นั่งเลยเหรอคะถ่ายเดี๋ยวตก
ตกแน่นอน นะครับก็ <laughs> เข้ามาถ่ายในมหาวิทยาลัยแล้วนะครับเข้ามาถ่ายใน มหาวิทยาลัยแล้ว หมอบีมก็คงจะเลิกเรียน ตอนเย็น
What did we say? ฮะ
นะครับ แม่ นี่ช่วยถ่ายให้พ่อนิดนึง เดี๋ยวพ่อจะไปถ่ายกับอาจารย์ซะหน่อย
ลูกศิษย์นักศึกษาคนใหม่ได้มานั่งกับอาจารย์แล้วนะคะ ฮัลโหลอาจารย์หรือยัง
ฮัลโหล
มา bye bye ด้วย นี่ อ้าวดีมากเรียนเก่งๆนะคะ จ้า ขอบคุณค่ะ อ่ะ โอ้ปวดฉี่เข้าห้องน้ำที่ไหนนะ
นู่นนู่น
แล้วที่เข้าห้องน้ำอยู่ไหนอ่ะ ขอเข้า
เห็นมีห้องน้ำอยู่เนี่ย คนพิการนะ
ขอหน่อยได้ไหม
น่าเห็นมีห้องน้ำคนพิการน่ะ ไปได้เปล่าล่ะ ฮะ
ตึกเขาปิดแล้ว
เอาตึกเขาปิดแล้วเสียใจด้วยนู่นนู่นใต้กกไม้น่ะ
ปิดแล้วเดี๋ยวไป
อันนี้อาคารที่ทำการเหรอ
ไม่มันมีหลายอันนี้ส่วนหนึ่งเข้าไปข้างในเดือนนี้
อ๋อ
ที่เล็กไปด้านตรงบันไดตรงนี้ค่ะ
โอเค โอเค เพราะตอนนี้อาคารที่ทำการเขาปิดทำการแล้วนะครับปิดทำการแล้ว เราจะมาเยี่ยมหมอบีมนี่ เห็นไหมต้องขึ้น โอเค ขอบคุณ ขอบคุณ
เดี๋ยวคุณลุงลงมา ถ่ายเลยเอาส่องดูป้ายหน่อยนะ ดูใกล้หน่อยนะ ใกล้หน่อยนะถึง ให้ถึงจากกล้องนี้แล้วกล้องนี้นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม